อย่าเพิ่งซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์ก่อนดูคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BEC Trust นะคะ พบกับนิวเป็นผู้ดำเนินรายการอย่างเช่นเคยค่ะ และสำหรับ topic ในวันนี้นะคะ หลายคนอยากทราบแน่นอนนะคะ ว่าเวลาเราจะเลือกซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยต้องรู้อะไรบ้างนะคะ เรามาพร้อมเคล็ดลับนะคะ การเลือกซื้อโคมไฟที่คุ้มค่าและใช้งานได้จริงค่ะ และแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณสวิตานะคะ วิศวกรของบริษัทเครื่องไฟฟ้าบุญธนาพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวิตา
สวัสดีค่ะคุณนิวและผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่วันนี้เชิญมาร่วมรายการด้วยนะคะ หวังว่าวันนี้นะคะจะได้รับข้อมูลดีๆนะคะ ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อโคมไฟโซลาร์เซลล์นะคะ
ค่ะมาถึงหัวข้อสำคัญกันเลยค่ะ หลายๆคนเนี่ยคงยังไม่ทราบว่าขนาดของแบตในโคมไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยมีผลต่อชั่วโมงการใช้งานมากแค่ไหน
แบตเตอรี่นะคะเป็นตัวกักเก็บพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่กำหนดระยะเวลาการใช้งานนะคะ แล้วก็ขนาดของวัตต์ของโคมไฟนั้นๆค่ะ
ค่ะ
ในปัจจุบันนะคะ แบตเตอรี่ของโคมไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ส่วนมากนะคะก็จะใช้เป็นแบตตระกูลลิเธียมนะคะ ซึ่งมี 2 ชนิดค่ะ
ค่ะ
คือ 1 นะคะลิเธียมไอออนค่ะ และก็ 2 นะคะลิเธียมไอออนฟอสเฟตค่ะ คุณสมบัติของแบตเตอรี่ 2 ชนิดนี้นะคะ มีความแตกต่างกันหลายอย่างค่ะ
ค่ะ
แต่เราจะพูดเฉพาะสิ่งที่สำคัญและมีประโยชน์ต่อผู้ใช้งานนะคะ 1 นะคะลิเธียมไอออนค่ะมีแรงดันอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะคะ ในขณะที่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะคะมีแรงดันอยู่ที่ 3.2 โวลต์ค่ะ
ค่ะ
โดยทั้งแบตเตอรี่ 2 ชนิดนี้นะคะ มีรอบการใช้งานและรอบการชาร์จอยู่ที่ 2,000 รอบค่ะสำหรับผู้ผลิตโคมไฟโซลาร์เซลล์นะคะ จะใช้แบตเตอรี่ 2 ชนิดนี้นะคะ ในการผลิตโคมไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญที่สุดที่ผู้ใช้งานจะต้องทราบนะคะ
ค่ะ
ก็คือกำลังวัตต์ที่แท้จริงของโคมไฟโซลาร์เซลล์ค่ะ ปัจจุบันนะคะยังมีผู้ขายอีกมากมายค่ะ ที่ไม่เข้าใจ และเมื่อผู้ขายไม่เข้าใจค่ะ ก็จะให้ข้อมูลผิดๆแก่ผู้ซื้อค่ะ
ค่ะแล้วผู้ขายไม่เข้าใจอะไรเหรอคะ
ผู้ขายส่วนใหญ่นะคะ มักจะบอกค่าวัตต์ที่เกินจริงค่ะ เราคงจะได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์ขนาด 5,000 วัตต์ 10,000 วัตต์ หรือ 100,000 วัตต์นะคะ ซึ่งไม่เป็นความจริงเลยค่ะ สงสัยใช่ไหมคะว่าวัตต์มาจากไหน วัตต์มาจากแบตเตอรี่ที่เราสามารถคำนวณได้เองค่ะ
ค่ะแล้วเราคำนวณยังไงเหรอคะ
สมมุติว่าโคมไฟโซลาร์เซลล์มีแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์อาวนะคะ สูตรง่ายๆของการหาค่าวัตต์นะคะ ก็คือนำแรงดันคูณด้วยกระแสไฟ หรือโวลต์คูณแอมป์นั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะ แรงดันของแบตเตอรี่ถ้าเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะคะ ก็คือ 3.2 โวลต์ค่ะ กระแสก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์อาวเราก็แปลงมิลลิแอมป์อาวเป็นแอมป์ก็คือ 5 แอมป์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ค่าวัตต์ของโคมไฟชุดนี้นะคะ ก็คือ 3.2 โวลต์คูณด้วย 5 แอมป์เท่ากับ 16 วัตต์อาวค่ะ อาวเป็นหน่วยของชั่วโมง เช่น 5,000 มิลลิแอมป์อาวก็คือแบตเตอรี่นี้สามารถจ่ายกระแสไฟได้ 5,000 มิลลิแอมป์ใน 1 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะเราควรเลือกชนิดของแบตเตอรี่อะไรมาใช้ดีคะ
เราไม่สามารถเลือกแบตเตอรี่และโคมไฟแยกกันได้ค่ะ แต่เราสามารถเลือกแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้ค่ะ โดยแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนี่นะคะ ก็จะให้ข้อมูลที่เป็นจริงแก่ผู้บริโภคค่ะ
อืม